สาธิตการประกอบซิงค์สแตนเลสเกรด 201 อ่างล้างจาน
อ่าง
2 หลุมมีชั้นวางและขาเหล็กในชุดประกอบมาด้วยซิงค์อ่างล้างจาน
รุ่น
2 หลุม ชุดโครงประกอบ ชุดสะดืออ่างและท่อระบายน้ำทิ้ง ชุดก๊อกน้ำ1ชุดขั้นตอนแรกให้ทำการใส่ยางรองขาทั้ง 4 ขา เมื่อใส่ครบทั้ง 4 ขา ให้นำมาประกอบกับชั้นด้านล่าง โดยการขันน็อต 4 มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง 4 มุมแล้ว จากนั้นนำชั้นวางชั้นที่ 2 ยึดเข้ากับขาทั้ง 4 ขา โดยการขันน็อตทั้ง 4 มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง 4 มุมแล้วให้ทำการนำกรอบโค้งด้านบนทาบกับขาทั้ง 4 ขา และขันน็อตให้ครบทั้ง 4 มุม จากนั้นให้ทำการนำซิงค์มาวางนำขาชั้นวางด้านบนอีก 2 ขามายึดเข้ากับอ่างล้างจาน
ขา
เมื่อขันน็อตครบทั้ง 2 ข้างแล้ว ให้ทำการนำชั้นวางด้านบนมาทาบกับขาชั้นวางและขันน็อตให้ครบทั้ง
ล่าง
4 มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง 4 มุมแล้วนำตัวโครงกันของร่วงมายึดเข้ากับชั้นวางด้านบนการขันน็อตทั้ง
โดย
4 มุม เมื่อขันน็อตครบทั้ง 4 มุมแล้วให้ทำการดันฝาปิดรูก๊อกและนำก๊อกประกอบเข้ากับตัวอ่าง โดยการขันชุดประกอบด้านล่าง เมื่อยึดก๊อกกับอ่างเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการนำสายก๊อกมาขันเข้ากับตัวก๊อก จากนั้นวางสะดืออ่างทั้ง 2 หลุม และขันยึดให้เรียบร้อยนำโอลิงยางมาใส่กับท่อน้ำทิ้งและขันเข้ากับสะดืออ่าง จากนั้นต่อท่อระบายน้ำทิ้ง จากสะดืออ่างอ่างที่ 2 เข้ากับตัวท่อระบายน้ำทิ้งอ่างที่ 1นำโอลิงยางมาใส่กับท่อน้ำทิ้ง และขันเข้ากับสะดืออ่าง และประกอบตัวปลายท่อน้ำทิ้งสำหรับเสียบลงท่อนำตัวยางกันซึม ประกอบเข้ากับตัวกันน้ำล้นเข้ากับหลุมอ่างใต้ซิงค์และขันน็อตยึดจากนั้นต่อท่อกันน้ำล้นเข้ากับตัวท่อระบายน้ำเพียงเท่านี้ก็สามารถใช้ซิงค์ล้างจานได้แล้ว
แปะ จาก เข้า สินค้า
ผลิตจากสแตนเลสเกรด 201 มีความแข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนาน ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน สนใจสินค้าสั่งเลยได้ที่ rabbits.com